กระจับเมืองเหน่อนะครับ วันนี้นะครับรอบบ่ายเรามาเก็บอีกแล้วนะครับเมื่อเช้าเราเก็บไปแล้วนะครับ มีออเดอร์เพิ่มมาทั้งหมด ห้าสิบ ต้นนะครับ ส่ง สาม จังหวัดตามนี้เลยนะครับ รอบนี้เป็นต้นพันธุ์กระจับเขาควายทั้งหมดเลยนะครับ ต้นพันธุ์ไซส์เท่าฝ่ามือแบบนี้นะครับ ใบสวยๆนะครับ ขอบใบเป็นรูปนะครับ ใบเลื่อยเห็นปะ นะครับ ไม่ใช่หนามนะครับ มันนิ่มนะครับนะครับ นิ่มมากเลย เป็นเอกลักษณ์ของต้นกระจับเฉยๆนะครับ นิ่มๆเห็นปะ ด้านหลังลำต้นนี่รากฝอย เขียวๆ แล้วก็นี่คือลำต้นของต้นกระจับนะครับ ต้นนี้ ติดฝักแล้วเห็นปะ เดี๋ยวจะกลายเป็นฝักกระจับในน้ำนะครับ สวยงามเกือบจะทุกต้นเลยนะครับ ช่วงนี้ตัวนี้มีดอกแล้วนะครับ ติดดอกจะกลายเป็นฝัก นี่ก็เหมือนกันนะครับ สวยงามนะครับ แบ่งเป็นมัดละสิบเนาะ จะได้แยกลงถุงได้ง่ายๆนะครับ ต้นกระจับเราสามารถปลูกได้ทุกระดับน้ำนะครับ น้ำลึกน้ำตื้นปลูกได้หมดนะครับ ในนี้ก็เป็นสระนะครับ ลึกห้าเมตร ปลูกได้เหมือนกันเห็นปะ ปลูกให้ดูแล้วนะครับ เต็มสระเลย นะครับ ถ้าอยากปลูกก็ เราปักตะกร้าไว้ใต้คลิปแล้วนะครับ สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ